ลูกไปทำงานอยู่ที่เกาหลีค่ะ ไปอยู่ฟาร์มมะเขือเทศ แล้วลูกอยากปลูกมะเขือเทศพันธุ์โซลาริโนที่บ้านเรา แม่ก็แอบกังวลว่าแล้วเราจะได้ขายไหม จะทำได้ไหม หลังจากนั้นลองทำแล้วก็ได้ผลผลิตดีเกินคาด มีลูกค้าสั่งเข้ามาจนไม่พอขายทุกวันนี้ มะเขือเทศของฟาร์มเราจะใช้แบบไฮโดรโปนิกปลอดสารพิษ 100% ค่ะ พื้นที่ของเรากว้าง 6 เมตร ยาว 18 เมตรค่ะ 4 แถว แถวละ 70 กว่าต้น รวมแล้ว 290 กว่าต้นค่ะ บางวันถ้าอากาศร้อนมันก็จะสุกเยอะ มันได้ 10 11 โล 12 โลได้ค่ะ แต่ถ้าวันไหนมันอากาศเย็นมันก็ได้ไม่เยอะ ประมาณ 4-5 โลเนี่ยค่ะ ต่อวัน มีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้ามาดูมะเขือเทศได้มาเก็บลูกขาย รายได้ของฟาร์มหน้าฟาร์มเราก็จะขายกิโลละ 200 บาท ถ้าเราเอาไปส่งก็กิโลละ 250 ค่าส่ง 50 บาทค่ะ รายได้เฉลี่ยต่ำสุดวันละ 1,000 บาทค่ะ สูงสุดวันละ 2,500 ค่ะ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจินดาป้องแค่น้อยค่ะ ชื่อดา ชื่อฟาร์มฮานา TOMATO ค่ะ ตั้งอยู่ที่บ้านหลางปุตำบลสบปราบ อำเภอสบปราบ จังหวัดลำปางค่ะ
ช่วยบอกที่มาของฟาร์มเราหน่อยครับ
ที่มาของฟาร์มคือว่าลูกไปทำงานอยู่ที่เกาหลีค่ะ ไปอยู่ฟาร์มมะเขือเทศได้ 4 ปีแล้ว แล้วลูกก็มีความคิดว่าอยากปลูกมะเขือเทศพันธุ์โซลาริโนที่บ้านเรา แล้วก็มาปรึกษาพ่อแม่ว่าจะมาทำมะเขือเทศที่บ้านเราว่าจะได้ผลผลิตไหม แม่ก็แอบกังวลว่าแล้วเราจะได้ขายไหม จะทำได้ไหม หลังจากนั้นลองทำแล้วก็ได้ผลผลิตดีเกินคาด มีลูกค้าสั่งเข้ามาจนไม่พอขายทุกวันนี้สั่งเข้ามาเรื่อยๆ แล้วลูกก็บอกว่าอยากจะขยายเพิ่ม จะต่อยอดอีก เดี๋ยววันข้างหน้าก็จะขยายฟาร์มเพิ่มขึ้นมาอีก ฟาร์มทำมาได้เกือบปีแล้วทำมะเขือเทศพันธุ์โซลาริโนได้2รุ่นแล้ว จนมาเป็นฟาร์มฮานา TOMATO
รูปแบบการปลูกมะเขือเทศของฟาร์มเราครับ
รูปแบบของมะเขือเทศของฟาร์มเราจะใช้แบบไฮโดรโปนิกปลอดสารพิษ 100% ค่ะ ปลูกแบบใช้กาบมะพร้าวกับขุยมะพร้าวผสมกัน ส่วนระบบน้ำใช้ระบบน้ำหยด 40 นาทีมาครั้งหนึ่งให้ทั้งวัน
พื้นที่ของฟาร์มเรามีขนาดเท่าไหร่ครับ และปลูกทั้งหมดกี่ต้นครับ
พื้นที่ของเรากว้าง 6 เมตร ยาว 18 เมตรค่ะ ปลูก 4 แถว แถวละ 70 กว่าต้น รวมแล้ว 290 กว่าต้นค่ะ
ฟาร์มของเรามีผลผลิตต่อวันได้เท่าไหร่ครับ
มันแล้วแต่สภาพอากาศแล้วแต่บางวันค่ะ บางวันถ้าอากาศร้อนมันก็จะสุกเยอะ มันได้ 10 11 โล 12 โลได้ค่ะ แต่ถ้าวันไหนมันอากาศเย็นมันก็ได้ไม่เยอะ ประมาณ 4-5 โลเนี่ยค่ะ ต่อวัน
ช่วยบอกรายได้ของฟาร์มมาหน่อยครับ
รายได้ของฟาร์มก็ถ้าคนที่เข้ามาซื้อหน้าฟาร์มเราก็จะขายกิโลละ 200 บาท ครึ่งกิโล 100 บาท ถ้าเราเอาไปส่งก็กิโลละ 250ค่าส่ง 50 บาทค่ะ รายได้เฉลี่ยต่ำสุดวันละ 1,000 บาทค่ะ สูงสุดวันละ 2,500 ค่ะ
ช่องทางการขายและการตลาดครับ
ช่องทางการตลาด 90% มาจากออนไลน์ค่ะ อีก 10% มาจาก Walk in มาซื้อที่หน้าฟาร์มค่ะ
ช่วยบอกข้อดีของการทำฟาร์มมะเขือเทศหน่อยครับ
ข้อดีก็คือว่าเราอยู่ทำงานอยู่ที่บ้านค่ะ เราไม่ได้ออกไปที่ไหน เราจะเข้ามาเวลาไหนก็ได้ตอนเช้าตอนเย็นพอแดดร้อนๆเราก็ออกไปอยู่ข้างนอกได้ค่ะข้อ 2 คือมีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้ามาดูมะเขือเทศออกลูกเนี่ยแล้วยิ่งมีความสุข แล้วก็ออกกำลังกายไปในตัว เรามีความสุขทุกครั้งที่เราได้มาเก็บลูกขาย มีความสุขที่ได้ทำเกษตร แล้วก็เห็นผลผลิตของเราเราก็มีความสุขดีเลย
มีอะไรฝากถึงเกษตรกรรุ่นใหม่ที่สนใจอยากจะปลูกมะเขือเทศบ้างครับ
อยากจะฝากบอกว่าก่อนอื่นต้องมีโรงเรือนก่อนค่ะ ถ้าคิดจะทำเป็นธุรกิจ เพราะว่าจะปลูกข้างนอกมันไม่ได้ผลเต็มที่ค่ะ ผลผลิตมันจะได้น้อย แล้วก็แมลงจะรบกวนค่ะ แต่ถ้าเราจะทำจะปลูกกินเองนี่ปลูกข้างนอกก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ ข้อ 2 เราต้องมีความรู้ที่จะทำแล้วก็ต้องมีใจรักที่จะทำด้วยค่ะ ข้อ 3 ต้องมีทุนค่ะ เพราะเราช่วงแรกๆเราต้องใช้ทุนเยอะหน่อยค่ะ พออีกหน่อยมันก็จะเป็นรายได้มันก็จะเป็นของเราแล้ว เราจะลงทุนเยอะช่วงแรกค่ะ ช่วงที่จะทำใหม่ๆ
ช่วยบอกช่องทางการติดต่อของฟาร์มหน่อยครับ
ช่องทางการติดต่อของฟาร์มคือเพจฮานา TOMATO ค่ะ และอีกไลน์หรือว่าเบอร์ 080-121-9380 ค่ะ ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเข้าไปในเพจก็ได้ค่ะ เพจฮานา TOMATO โดยตรงค่ะ